สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมนะอยู่กับผมในเกม Ragnarok Online Server Prontera นะโอเคเซิร์ฟเวอร์เราเป็นเซิร์ฟเวอร์คลาสสิกนะรองรับทุกระบบเลยไม่ว่าจะเป็น PC Android หรือว่า iOS นะครับผมนะสามารถดาวน์โหลดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอ ผมได้เลยนะโอเคเซิร์ฟเราก็เป็นเซิร์ฟ 5.0 นะครับผมนะก็เปิดมา ยาวนานมากนะครับผมนะเข้าปีที่ 2 แล้วนะครับผมใกล้จะครบรอบ 2 ปีแล้วนะ วันที่ 7 กุมภานี้ก็ครบ 2 ปี ที่เซิร์ฟเวอร์เราเปิดให้บริการนะผู้เล่นใหม่ๆนะใครที่ดูคลิปผมก็ตามเข้ามาเล่นได้นะครับผมนะโหลดลิงก์ใต้ล่างผมโหลดลิงก์ใต้ล่างคลิปผมตามเข้ามาเล่นได้เลยนะ เอาโอเควันนี้ก็จะมาตามล่าหาบูธบวก7นะครับผมนะซึ่งเมื่อวานนี้ผมไม่ได้ทำคลิปแต่ว่าผมบวก แมนรูแล้วก็เอาไปออฟโจมใหญ่3ได้แหละคือผมจะอัปเกรดตัวเองมาใส่ของบวก7บ้างแล้วนะครับผมนะ โอเคก็เดี๋ยว เลือกเมือง กันเลยละกันนะเดี๋ยวผมไปตีพอนเทล่าดีกว่า ไปลุยพอนเทล่าโอเควันนี้มีมา30คู่นะ มีมา30คู่แต่ต้องบอกก่อนเลยว่าเนี่ยผมไปไล่เหมามาหมดแล้วไปไล่เหมารอบห้องตีบวกในมอกลางมอซ้ายมออะไรผมไปเดินดูมาหมดแล้วคือมันมีแต่คนขายบวก5ซึ่งราคาแม่งแบบ 750,000 เลยผมซื้อไม่ไหวผมซื้อมาแค่5คู่ แล้วก็เนี่ย ผมซื้อมาคู่ละ 150,000 แล้วก็มีพวกFC คนดูอะไรอย่างเนี้ยในกลาง stream เขาก็มาขายให้ ให้แบบ3คู่บ้าง5คู่2คู่อะไรอย่างเงี้ยก็รวมๆมาคือมันหายากมากไม่มีใครไปล่ามาเลยนะโอเคตอนเนี้ยของขาดตลาดนะต้องบอกเลยว่า 150,000 ก็มีคนซื้อนะครับผมนะใครที่ ล่าอยากล่าบูธมาขายนะครับผมนะก็ลองไปล่ามาดูตอนนี้ขาดตลาดจริงๆนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวเข้าไป ลุยกันเลยข้างในนะครับผมนะ ส่วนบวก5 5คู่เนี่ยเดี๋ยวจะเก็บไว้ตีตอนท้ายเลยนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวเราไปลุย บวก5ทีละอันกันก่อนเลย โอเคผมก็ไม่รู้ว่า มันจะติดบวก5สักกี่อันนะ แต่ผมอยากให้ ตอนนี้ผมมี25คู่แบบบวก0นะผมอยากให้มันติด บวก4สัก15คู่ ผมยอมให้บวก ผมยอมให้ 10% มันกินไป10คู่ไม่เป็นไร พูดถึงแม่งก็เอากูเลยคู่แรก 10% คือโอกาสหนี 10% นี่ยากมากโอ้โหให้2คู่เลยเหรอ เฮ้ยบวก4มึงให้พึ่งให้กูคู่เดียวมึงกินกู2คู่เลยเหรอเพื่อน ไม่เอาดิกูทำคลิปอยู่นะเฮ้ยอย่างนี้ใครจะกล้าตีตามอ่ะเพื่อน มึงก็รู้ดูชื่อดิมึงดูชื่อกูดีกูทำคลิปถ้ากูเอาตัวละครนี้มาตีมึงจำไว้กูทำคลิปเข้าใจเปล่า มึงต้องให้มันติดหน่อย ล่อซื้ออ่ะล่อซื้ออ่ะให้คนเขาแบบมาตีบวกแล้วให้มันแหกกันของมันจะได้ขายออกเข้าใจเปล่าตลาดการซื้อขายมันจะได้แบบ ไหลลื่น แต่ก็ให้ผมติดก่อนเข้าใจปะ เอ้ยเริ่มดีว่ะเริ่มดีว่ะเกลี้ยกล่อมอยู่ในช่วงเกลี้ยกล่อมว่ะ สวย ต้องมีบ้างแล้วว่ะ30คู่เนี่ยบอกเลยว่ามันต้องมีบ้างอะ ต่ำๆเลย30คู่ขอบวก6ประมาณ3คู่อะ ขอบวก6 3คู่อะเหมือนเรากำบูทน่ะบวกเหมือนเรากำบูทมา10คู่อะขอให้ได้บวก6สัก1คู่อะ30คู่ขอติดบวก6สัก3คู่อะ แล้วไปลุ้นบวก7เอา ติดไม่ติดจะไม่เสียใจเลย แต่ขอให้แบบว่า ให้บวก6มันมาให้เห็นก่อน ถามว่าผมอยากใช้อีลูเทพไหม ถ้ามันติดไม่หลายคู่อ่ะผมใช้นะ แต่ถ้ามันติดหลายคู่ก็ไม่ต้องใช้หรอก ตีไปเดี๋ยวมันก็ติด เพราะมันต่างกันแค่ 4% จาก 20% กลายเป็น 24% จาก1ใน5เป็น1ใน4แต่ถ้าว่ามันติดบวก6ให้ผมมาไม่กี่คู่เนี่ย เดี๋ยวผมเอาไปยัดเลย ผมเอาไปยัดอีลูเทพเลยเพราะว่า บูทมันเป็นอะไรที่หายาก อย่างชูมันก็มีมาขายเรื่อยๆแต่บูทมันแบบ มันไม่ค่อยมีอ่ะมันหายากหรืออาจจะมีแต่ว่าผมซื้อหมดแล้วมั้ง หรือมันโอ้โหก็เกินไปบ้าบวกแหก2อันติดเลยเหรอเฮ้ย ถึง15คู่ป่ะเนี่ยบวก4อ่ะฮัลโหล พอเพลินๆมันกินว่ะพอเราทำท่าจะเพลินๆมันกินเราวะ ต้องเอาหน่อยดีต้องเอาหน่อยดี เอาจริงอ่ะถ้าเป็นพวกของสวมใส่อื่นๆอ่ะผมมองว่ามันก็ไม่เท่าไหร่อ่ะมันก็บ่อยนะถามว่ามัน 10% มันกินบ่อยไหม ยอมรับเลยว่ามันก็บ่อยอยู่แต่มันไม่บ่อยเท่าหมวกกิจกรรมเว้ยผมลองให้เพื่อนๆลองเลยนะ เอาอะไรมาก็ได้อย่างเอาบูทมาหรือเอาแมนมาเอามัฟมาก็ได้10ตัวแล้วลองไปเอาหมวกกิจมา10ใบอ่ะแล้วลองเราลองตีบวก4อ่ะผมอยากรู้ว่าอะไรมันจะเหลือเยอะกว่ากัน ผมว่ายังไงอ่ะ ไอหมวกกิจกรรมอ่ะแม่งเหลือน้อยกว่าแน่นอน เพราะมันไม่รู้เป็นอะไรพอมันเป็นหมวกกิจแล้วเนี่ยโอ้โห 10% แม่งกินดีกินดี เดี๋ยวแม่งกินอีกแล้วเดี๋ยวแม่งกินอีกแล้ว กินบ่อยเลยอ่ะ สวย โอ้โห ได้อยู่ได้อยู่ไม่เป็นไร เยอะอยู่เราติดเยอะอยู่เราติดเท่าไหร่แล้ว10กว่าแล้วปะ เราติด11แล้วขอบวก4อีก4คู่ ให้มันเป็น15มันจะได้ดูแบบ ไม่โดนกินเยอะจนเกินไปอ่ะ เอาจริงๆอ่ะระหว่างบวก1ถึงบวก4เนี่ยจริงๆแล้วปกติแล้วผมจะไม่ค่อยให้ใครดูนะ แต่คลิปวิดีโอนี้ให้ดูกันเถอะว่ามันมาบ่อยจริงๆไอ้10%มันกินบ่อยจริงๆอันนี้ยังไม่ทันได้บวก5เลยนะนี่แค่บวก4ไปนะเนี่ย มันยังขนาดนี้เลยอ่ะ เดี๋ยวรอดูตอนบวก5เลย โอเคโอเคเดี๋ยว ถ้า10%กินอีกเนี่ยเดี๋ยวผม4ขึ้น5เลยแล้วกัน โอเคเดี๋ยวผมเอา4ขึ้น5เลย มันเป็นสูตรของผมตั้งแต่แรกอยู่แล้วสวย เดี๋ยวถ้ามันกินอีกผมเอา4ขึ้น5เลย เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอวะ <laughs> งแหกบวก1แล้ววะ เหมือนมันมีตัวล่ออ่ะมันทำให้แบบว่าขึ้น5ได้ง่ายขึ้นมั้งอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันสูตรอะไรก็ไม่รู้ แต่เวลาผมตีบวกนิสัยผมจะชอบเป็นอย่างเงี้ย เวลา 10%กินผมจะเอา4ขึ้น5หรือไม่ก็5ขึ้น6มันกินอีกแล้ว 10%มันกินอีกแล้ว มันกินอีกแล้ว เห็นปะ มันจะติดแทบจะแบบ มันติดง่ายเลยอ่ะ อ่ะกลายเป็นว่าผมได้บวก5และ3คู่ ผมว่าบวก6ต้องมีมาบ้างอ่ะ โอเคมาได้บวก5มาอีก3คู่เป็น8คู่ตอนนี้บวก5มี8คู่แล้ว รวมกับที่ซื้อ5คู่นะเพราะว่าบวกเองได้มา3แล้ว เหลือบวก4ตอนนี้เหลือบวก4อยู่11คู่ เดี๋ยวมาดูกันว่าบวก4เนี่ยจะได้กี่คู่ เอ้ยจะบวก5จะได้อีกกี่คู่ มาเว้ย บวก5เป็น9คู่แล้ว เอ้ย ดูดีว่ะ ดูดีว่ะดูดีเฉยว่ะ โอเค โอเค ถ้าแหกบวก5เนี่ย ติดต่อกัน2อันน่ะผมเอา5ขึ้น6เลยนะ อ่ะโอเคบวก4แหก2อันติดผมเอา5ขึ้น6เลย ไม่ต้องไปรอทีเดียวเราต้องมีสูตรแบบว่าโดนตีล่อ2อันเนี่ยมันตีรอบแล้ว2อันเราต้อง6แล้วจังหวะเนี้ย เชี่ย6แล้วไม่มาว่ะ อ่ะเอา6อีกทีนึงวะ ตีล่อไปแล้ว3เฮ้ยก็เกินไป ขอ6อีกที ขอ6อีกที เฮ้ยโหไม่ได้แล้วว่ะ เฮ้ยมันแหกรัวๆเลยเหรอวะ แล้วอย่างงี้เราจะบวก7ได้ไหมเนี่ย เฮ้ยบวก5ก็แหกโอ้โห ใครสายตีบวกนี่ดูไว้เลยนะ ใครสายตีบวกนี่ดูไว้เลยนะว่าแม่งโคตรจะยาก เฮ้ยพอติดมันก็แหมติดเอาใจกูเลยวะเฮ้ย พอติดมันติดเอาใจเอาเลยวะ มันแหกแล้ว โอ้โหเมื่อกี้เราเสียบวก5ไปเท่าไหร่นะเราเสียบวก5ไป3คู่ใช่ไหมเท่ากับว่าจริงๆเราได้บวก5มา14คู่ จาก30คู่เราได้บวก5มา14คู่ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยไอ้บวก5เราคิดได้เราได้บวก5มา9คู่ดีกว่าจาก25คู่เราตีได้บวก9 9คู่ต้องคิดอย่างนี้เพราะว่าอีก5คู่เราซื้อไง ก็ถือว่าโอเคเกือบครึ่งถือว่าเกือบครึ่งเรทโอเคอยู่ผมว่า ก็ไปดีเฮ้ยบวก6มาแล้วบวก6มาแล้ว เนี่ยอีกหลายๆคู่เนี่ยกูขออีกสัก2คู่อะ ขอให้มันติดบวก6สัก3คู่เว้ย ให้มันไปลุ้นเว้ย ให้มันได้ไปลุ้นหน่อยเว้ย ให้คลิปวิดีโอนี้ได้ลุ้นหน่อย มาดิวะ มาดิวะ โอ้สูตรอะไรไม่รู้อ่ะเวลาตื่นเต้นแล้วชอบวิ่ง อ่ะ ไม่เป็นไรเก็บบวก6ไว้ก่อน บวก2คู่แล้วเว้ยเหลือ8คู่เว้ยยังมีอยู่ สูตรอะไรก็ได้ตอนนี้ได้หมดอะ ลุกนั่งไป ลุกนั่ง ลุกนั่ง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 ปั๊บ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  โอ้โหลุกนั่งกู ขออีกสักคู่หนึ่งเพื่อนขออีกสักคู่หนึ่งตีข้างหลังอย่าให้มันรู้ตัว ปึ้ง กี่เปอร์เซ็นต์วะ 30% 1 ใน 3ยากไม่แปลกเว้ย ขออีกสักคู่ โอ้โหเฮ้ยมาให้2คู่เองเหรอวะ ขอหน่อยขอหน่อย ขออีกสักคู่หนึ่งอะไม่งอแงเลยขออีกสักคู่หนึ่ง ขออีกสักคู่โอ้โห ขออีกสักคู่ มา ผมว่าต้องเอาไปตีล่อตอนขึ้นบวก7แล้วว่ะทุกคน โอเคตอนนี้เหลือบวก6 2คู่กับบวก5 3คู่นะซึ่งใจผมอยากได้บวก7ใส่จริงๆ ผมยอมซื้อไอ้นี่ละกัน อิลูเทพ นะ อ่ะล้านสองร้านนี้ล้านสองร้านอื่นไม่รู้ โอเคกลับมาหลังจากไปซื้ออีลูเทพก้อนที่2มาซึ่งหาไม่ได้แล้ว มัน <laughs> อะไร1.4 ล้านก้อนแรกล้านสองอันที่2 1.4 ล้าน โอเคมาเดี๋ยวเอาบวก6เตรียมพร้อมไว้เลย โอเคเดี๋ยวผมจะหัน ไปตีบวก5เนี่ยฝั่งนู้นนะ โอเค อันนี้ตีล่อเข้าใจอยู่ แล้วก็ตีล่ออีกทีไหมตีล่ออีกทีอ่ะ โอเค แล้วเราก็ใช้บวก6เนี่ยหันไปตีข้างนี้ ดูเทพเลยนะเว้ยเฮ้ย1 ใน 3ปะ ไอ้1 ใน 4 3ใช้เมาส์2มาโอ้โห เฮีย กูว่าไม่ได้ใส่ละชาติเนี้ยบวก7กูอ่ะ หันไปตีล่อ ปึ้งโอ้โหกูจะตีล่อมึงมา ไหนๆมึงก็มาแล้ว มา ไหนๆเสียตังค์กับมันเยอะมากเลยว่ะจริงนะผมว่าซื้อเอาดีกว่านะ <laughs> ผมว่าถ้าจะทำนะ อันนี้แนะนำเลยนะซื้อ หมดค่าอีลูเทพไปเท่าไหร่วะเนี่ย <laughs> หมดค่าอีลูเทพก็เกือบ 4M แล้ว <laughs> ค่านี้อีกค่าอีลูอีกแล้วก็ค่านี้อีก30คู่โอ้ย หมดเยอะ จริงๆซื้อบวก7อ่ะไอ้ 6-7M ไม่แพงเลย นะ โอ้ยตาย เผลอๆนี่ผมไม่ได้ใส่ด้วยเนี่ยดูทรงแล้วนะ แต่ไม่เป็นไรได้คอนเทนต์นะ แต่มาเหอะวะ อย่าทำร้ายกูเลย มาเหอะโอ้โห เฮียอีลูเทพจริงปะเนี่ยเพื่อนมึงอีลูเทพจริงเปล่าวะ กูถามหน่อยมึงอีลูเทพจริงๆหรือเปล่าวะ ฮะ ไหน3 ทีจะไม่ติดให้ผมสักทีเลยเหรอเพื่อน สวัสดีพี่แลมโบ้ด้วยครับ5 4 3 2 1โอ้โห สุดยอดเลยว่ะอีลูเทพกูเข็ดเลย บวก7บวก7อีลูเทพ3ก้อนบวก7ไม่ติดเลย โอเคครับผมนะฝากกดถูกใจนะกดติดตามไว้ด้วยละกันนะครับผมนะก็YouTube ผมก็มีข่าวดีมาเมื่อเร็วๆนี้นะครับผมก็ใกล้จะได้เป็น partner แล้วนะครับผมนะก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามให้มันผ่านเกณฑ์นะแล้วก็ช่วยกันดูนะครับผมยอดวิวผมก็ผ่านเกณฑ์เหมือนกันผมก็กำลังจะมีรายได้กับ สิ่งที่ผมทำตรงนี้แล้วนะโอเคก็ขอบคุณทุกคนที่ยังรับชมผมอยู่นะครับผมนะเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผมขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจริงๆนะครับผมขอบคุณมาก